ครับผมปฏิวัติกำจัดภัยอยู่ตรงข้ามซอยหทัยราษฎร์31ครับ มาดูที่ดินครับ ขายไม่แพงแปลงนี้ฮะสวยๆ1ไร่ครับ ขายไม่แพงครับ เดี๋ยวส่งข้อมูลทางพิกัดทางเฟซทาง YouTube ทางไลน์ให้ครับ ท่านที่สนใจโทรหาผมได้โดยตรงไปว่ากำจัดภัย 0986474222 ครับ ชัดเจนเรื่องซื้อขายที่ดินราคาถูกหทัยราษฎร์ตรงนี้พื้นที่1ไร่ สีเหลืองยอ3ครับ ขายไม่แพงตรงข้ามซอยหทัยราษฎร์31 ด้านหน้ามีเซเว่นนะครับ ขายไม่แพงครับแปลงนี้ต้องรีบเลยครับ 0986474222 ครับ ที่ดินอยู่ข้างหลังนะครับ ติดต่อผมได้เลย ปฏิวัติกำจัดภัย 0986474222 ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ รายงานสดๆ